บนโซเชียลแชร์ 9 โรคและกลุ่มอาการที่ห้ามทำใบขับขี่รถยนต์ เช่น โรคหลอดเลือดสมอง และโรคเบาหวานในระยะที่ควบคุมไม่ได้ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ เรามาคาดเข็มขัดข้อมูล ส่องหาความจริงเรื่องยานยนต์ ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบกับเลขาธิการแพทยสภา ที่เขาแชร์ 9 โรคและกลุ่มอาการที่ห้ามทำใบขับขี่รถยนต์นี่จริงไหมครับ
ไม่จริงครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยครับเรามีวิวัฒนาการของการรักษาพยาบาลไปจำนวนมากแล้วครับ ตัวโรคต่างๆไม่ได้เป็นอุปสรรคของการขับขี่ แต่ที่เป็นอุปสรรคก็คือสภาวะของโรคนั้นๆ
กลุ่มโรคที่แชร์กันข้อแรก โรคลมชัก ห้ามทำใบขับขี่จริงไหมครับ
คนที่เป็นโรคลมชักเนี่ยนะครับจะขับขี่ได้ต่อเมื่อมีความปลอดภัยต่อการที่ไม่เกิดวิกฤตลมชักในระหว่างการขับขี่ ซึ่งแปลว่าถ้าเกิดผู้ป่วยโรคลมชัก มีการรักษาพยาบาล พบคุณหมอกินยาและมีการปลอดอาการเกินกว่าเวลาที่ตั้งไว้ ก็คือไม่ชักนานกว่า 1 ปีหรือ 6 เดือนในบางกลุ่มอาการนะครับ คุณหมอก็สามารถอนุญาตให้ขับขี่ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโรคลมชักซึ่งไม่ได้รับการรักษาไม่ได้ทานยาอยู่จึงจะโดนห้ามครับ
กลุ่มโรคที่ 2 โรคทางสายตา ห้ามทำใบขับขี่จริงไหมครับ
ไม่จริงครับ เราไม่ได้ห้ามทำใบขับขี่ครับ แต่ว่าเราจะต้องมีการตรวจรักษาก่อนนะครับ ว่ารักษาให้ลานสายตาเขากลับมาอยู่ในส่วนที่เราสามารถรับได้ดูแลได้มีความเห็นภาพได้นะครับ แล้วอาจจะมีการปรับปรุงด้วยการใส่แว่นตาชนิดต่างๆนะครับ ก็สามารถขับขี่ได้ครับ ยกเว้นมีความพิการของตาแบบถาวร ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับ ทำให้ขับขี่ไม่ได้ อันนั้นก็จะไม่สามารถทำได้
กลุ่มโรคที่ 3 โรคหลงลืม โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุ ห้ามทำใบขับขี่ จริงไหมครับ
ไม่จริงครับ ไม่มีข้อห้ามเรื่องโรคหลงลืมนะครับ ปกติคนที่ทำใบขับขี่นี่จะอายุน้อยนะครับ แล้วก็มีต่อทุก 5 ปี โรคหลงลืมมักจะเป็นในผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็โดยทั่วไปเนี่ยไม่มีกฎเกณฑ์ชัดเจนว่าห้ามทำใบขับขี่ครับ แต่โดยทั่วไปท่านที่เป็นมักจะไม่ได้ขับขี่ด้วยตนเองอยู่แล้วครับ
กลุ่มโรคที่ 4 โรคหัวใจ ห้ามทำใบขับขี่จริงไหมครับ
โรคหัวใจมีหลายรูปแบบครับ มีทั้งโรคเส้นเลือดหัวใจ โรคไฟฟ้าหัวใจ โรคกล้ามเนื้อหัวใจ ซึ่งวาไรตี้เหล่านี้นะครับ ถ้าได้รับการดูแลโดยคุณหมอได้รับยาอยู่เนี่ยนะครับ ก็สามารถขับรถได้ตามปกติครับ
กลุ่มโรคที่ 5 ที่ห้ามทำใบขับขี่ คือโรคเบาหวานในระยะที่ควบคุมไม่ได้ จริงไหมครับ
เนื่องจากคนไทยเป็นเบาหวานเยอะนะครับ ตัวโรคเนี่ยไม่ได้ห้ามที่ตัวโรคครับ แต่ห้ามที่สภาวะบางสภาวะของท่านที่เป็นเบาหวาน แต่ต้องฉีดยา และก็ควบคุมน้ำตาลได้ไม่ดี ตรงจุดนี้เราจึงจะห้ามครับ แต่ถ้าเบาหวานทั่วๆไปนะครับ รักษากินยาได้ตามปกติ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำตาลตกต่ำนะครับ ก็สามารถขับขี่ได้ตามปกติครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นโรคที่ห้ามครับ
กลุ่มโรคที่ 6 ที่ห้ามทำใบขับขี่ โรคหลอดเลือดสมอง จริงเหรอครับ
เป็นโรคที่ไม่ได้อยู่ในหลักเกณฑ์ของการทำใบขับขี่นะครับแต่เป็นโรคที่พึงระมัดระวังครับเพราะว่าผู้ป่วยถ้ามีสภาพนั้นนะครับผมคิดว่าโดยส่วนใหญ่ไม่ได้ขับขี่ด้วยตัวเองครับแต่ไม่ได้เป็นข้อห้ามเพียงแต่ว่าการขับขี่ก็จะเกิดอันตรายได้และคนส่วนใหญ่ถ้าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วท่านก็มักจะไม่ได้ขับขี่ด้วยตนเองอยู่แล้วนะครับ
กลุ่มโรคที่ 7 ที่ห้ามทำใบขับขี่ก็คือโรคพาร์กินสัน จริงไหมครับ
ตัวโรคไม่ได้ห้ามครับแต่สภาวะที่มีมือเท้าสั่นถ้าเป็นมากและควบคุมด้วยยาไม่ได้นะครับจึงควรจะงดการขับขี่เพราะมันจะอันตรายครับแต่ในทางปฏิบัตินะครับเนื่องจากโรคพาร์กินสันบางท่านจะเป็นน้อยเป็นตั้งแต่อายุน้อยและเป็นอาการน้อยก็สามารถขับขี่ได้ตามปกติครับ
กลุ่มโรคที่ 8 ที่ห้ามทำใบขับขี่ คือโรคไขและข้ออักเสบ จริงเหรอครับ
ซึ่งข้อเท็จจริงมันเป็นเรื่องของสภาวะนะครับโรคไขข้อคงมีหลายอาการมากที่ทำให้เกิดโรคไขข้อแต่อาการใดๆที่มีอุปสรรคต่อการขับขี่ผมเชื่อว่าไม่ได้เป็นข้อห้ามในการทำใบขับขี่แต่จะเป็นข้อห้ามของเจ้าตัวเองว่าขับขี่แล้วมีอาการเจ็บปวดก็คงจะไม่ได้ขับขี่เองอยู่แล้วนะครับแต่ไม่เกี่ยวกับการทำใบขับขี่นะครับ
และกลุ่มสุดท้ายที่ห้ามทำใบขับขี่ คือบุคคลที่มีอาการป่วยต้องกินยาที่ทำให้ง่วงซึม มึนงงสับสน จริงไหมครับ
ไม่มีข้อห้ามนะครับแต่ว่าเป็นข้อที่พึงปฏิบัติเราไม่ห้ามว่าผู้ป่วยทานยาใดๆแล้วห้ามทำใบขับขี่ครับแต่การกินยานั้นมันจะอยู่ระหว่างที่ได้รับใบขับขี่แล้วเป็นส่วนมากเช่นเป็นหวัดท่านมีใบขับขี่อยู่แล้วแต่ท่านเป็นหวัดแล้วท่านทานยาแก้หวัดที่เขียนว่าห้ามขับขี่รถอันนั้นคือต้องห้ามครับซึ่งจะเป็นข้อห้ามที่อยู่กับตัวยาไม่ใช่ข้อห้ามที่อยู่กับการทำใบขับขี่อันนี้ต้องแยกกันนะครับซึ่งถ้าทานเหล่านั้นอยู่นะครับก็ควรจะต้องงดขับขี่แต่เมื่อหยุดยาท่านก็ขับขี่ได้ตามปกติครับ
นอกจากบางอาการจาก 9 โรคที่กล่าวไปข้างต้น ยังมีภาวะบางอย่างที่อาจส่งผลต่อการขับขี่
จริงๆแล้วภาวะกว้างๆนะครับก็คือเรื่องของการตัดสินใจครับเช่นถ้าเราง่วงถ้าเรามีอาการซึมพักผ่อนน้อยมาในการขับขี่ก็จะนำไปสู่อุบัติเหตุได้มากกว่านะครับเรื่องของสายตาครับถ้าในช่วงไหนที่สายตาเราไม่ดีนะครับตาพร่ามัวไม่มีแว่นนะครับควรจะไปตัดแว่นก่อนหรือควรจะไปตรวจสอบก่อนเพราะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับเรื่องของหูครับการได้ยินนะครับเช่นบางท่านนะครับหูเริ่มได้ยินน้อยลงก็จะมีผลต่อการขับขี่ครับส่วนต่อมาก็คือเรื่องของโรคที่มีอาการฉุกเฉินโดยไม่สามารถควบคุมได้เช่นโรคลมชักในกรณีที่เป็นลมชักแต่ไม่ได้พบแพทย์ไม่ได้กินยาสม่ำเสมออันนี้จึงจะเป็นข้อห้ามแต่ถ้ากินยาแล้วจนกระทั่งปลอดการชักระยะเวลาหนึ่งแล้วคุณหมอจะเป็นคนบอกว่าขับขี่ได้อันนั้นก็จะปลอดภัยครับ
ที่สำคัญเหนือใบขับขี่คือความปลอดภัย
แต่สิ่งที่มีปัญหามากกว่าคือการทานสุราและขับรถมากกว่าครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นในการกินเหล้านะครับเมาแล้วขับหรือจริงๆปัจจุบันเราใช้คำว่าดื่มแล้วขับคือไม่ต้องเมานะครับแค่ดื่มแล้วก็อาจจะตัดสินใจช้าลงนะครับแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อันนั้นจะเป็นประเด็นสำคัญและประเด็นใหญ่ที่สุดที่ทางการแพทย์มากกว่ายาใดๆทั้งสิ้นครับ ใบขับขี่ไม่ได้สำคัญเท่าสภาวะที่ขับขี่จริงณวันนั้นนะครับ เพราะว่าการมีใบขับขี่ไม่ได้แปลว่าจะทำให้เราสามารถขับรถโดยปลอดภัย แต่ตัวท่านเองต่างหากครับ จะเป็นคนที่ดูว่าสุขภาพท่านมีเกณฑ์ใด ๆ ที่เขียนไว้และเข้าข่ายความเสี่ยงหรือไม่ และต้องดูแลรักษาให้ปลอดภัยก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือเมื่อป่วยต้องรักษาต้องพบแพทย์ และต้องดูเกณฑ์ของสุขภาพตัวเองว่าสามารถจะขับขี่ได้โดยปลอดภัยหรือไม่สำคัญที่สุดครับ
ดังนั้นสรุปแล้วที่เขาแชร์ 9 โรคและกลุ่มอาการที่ห้ามทำใบขับขี่รถยนต์นี่เป็นยังไงครับ
สรุปว่าข้อมูลนี้ถ้าใช้คำว่าห้ามทำใบขับขี่นั้นไม่จริงครับ ไม่ควรแชร์ แต่ถ้าใช้คำว่าเป็นโรคที่ต้องระมัดระวัง โดยบางสภาวะจะทำให้เกิดอันตรายได้ อันนี้แชร์ได้ครับ
ขับขี่ปลอดภัยอย่าลืมใส่ใจสุขภาพด้วยนะครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลากหลายตอนได้จาก playlist ชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์